สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับเกม Ninja Konoha นะครับเวลาเราจะอัปเกรดตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ตีบวกนะครับนี่นะฮะ ตีบวกหรือว่า พวกการ รับพลังงานจาก ระบบประตูแปดทิศอะไรอย่างนี้นะครับล้วนแต่ต้องใช้ silver นะครับหรือเงินในเกมทั้งนั้นเลยนะครับงานนี้นะครับถ้าเกิดจะยิ่ง ทำให้เก่งขึ้นนะครับก็ต้องใช้เงินเยอะนะครับเรามาดูวิธีรับรายได้เกมนี้กันนะครับอันดับแรกนะครับก็คือการเช็คอินนะครับนี่นะฮะ เป็นกิจกรรมเช็คอินนะครับก็รับรางวัลไปอันดับที่สองครับเป็น แมวกวักโชคโชคลาภนะครับผมอันนี้นี่กดได้นะครับ ใน silver จำนวนมากเลยนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับระดับ วี ไอ พี ด้วยอันที่สามครับเป็น อาการรางวัลจากการสะสมชั่วโมงออนไลน์นะครับผม อืม ถัดมาครับก็เป็น quest ประจำวันนะครับวันวันหนึ่งเนี่ยเขาจะมีกำหนดนะครับว่าเราทำอะไรแล้วเราจะได้แต้ม quest ประจำวันนะครับพอเราทำเสร็จ ได้แต้มมาเราก็สามารถกดรับรางวัลได้นะครับซึ่งมี silver อยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะนะครับช่วงกล่องหลังๆนะครับนี่นะฮะเยอะมากนะครับ ลำดับถัดมาครับเป็นรางวัลนะครับจากลานประลองนะครับผมที่แจกกันทุกวันนะครับยิ่งอยู่อันดับสูงนะครับยิ่งได้เงินเยอะนะครับผมอืม ถัดมาครับเป็นการทำฟาร์มนะครับก็คือการปลูกผักนะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวนะครับผมเพื่อรับรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับเบื้องต้นนะครับยิ่งเราทำฟาร์มบ่อยนะครับก็ยิ่งเลเวลสูงนะครับพืชที่ใช้ปลูกก็จะระดับสูงนะครับก็ได้เงินเยอะขึ้นนะครับนี่ นะครับนอกจากนี้ครับถ้าเกิดเรามีเพื่อนนะครับเราสามารถเข้าไปช่วยฆ่าแมลงหรือว่า เก็บเกี่ยวมาได้อีกด้วยนะครับผมถัดมาครับเป็นการล่าสมบัตินะครับล่องเรือล่าล่าสมบัตินะครับเบื้องต้นเนี่ยเส้นทางปกตินี่จะได้เงินน้อยนะครับแต่เราสามารถกำหนดเส้นทางใหม่ได้นะครับเพื่อที่จะ สุ่มนะครับว่าจะไปแวะเกาะนู้นเกาะนี้นะครับเพื่อเพิ่มรายรับนะครับซึ่งเต็มที่คือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับนี่นะฮะรอเวลา พอหมดเวลาปุ๊บเราก็จะ ได้เงินนะครับจากการล่าสมบัตินะครับผมซึ่งจังหวัด ซึ่งระบบนี้นะครับเราสามารถไปตีเรือผู้เล่นอื่นเพื่อแย่ง silver ได้นะครับนอกจากนี้ครับพวกการต่อสู้ทั่วไปนะครับก็ได้รับ silver กันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ใน Elite Dungeon นะครับนี่ หรือแม้แต่กิจกรรมต่างๆนะครับพวกทะเลทรายหกวิถีนี่ได้เงินกันอยู่แล้วนะครับพวก dungeon ปกติอะไรก็ได้นะครับอันนี้ dungeon หลักนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับพวกการต่อสู้นี่เป็นอะไรที่พื้นฐานมากนะครับแต่ว่าระบบข้างต้นที่พูดมาถึงเนี่ย ควรจะทำทุกวันนะครับรับรองว่ารวยเละนะครับพอมีตังค์นะครับเราก็จะอัปเกรดตัวเองได้เรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับวันที่สิบสามมีนาคมนี้นะครับ Ninja Konoha เปิด Open Beta นะครับสองเซิร์ฟเวอร์มาลองกันได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เค ดอท เอ็น ดอท ที เอช นะครับอ่าสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ